เอารองเท้าไปเก็บก่อนไหม
โม่
บ่ งั้นเอาวางไว้ข้างๆได้ไหม
โม่
จะกอดไว้เหรอ ลูกจะกอดไว้ใช่ปะ
ช่วยทำไม
ลูกจะกอดไว้นี่ดู ลูกชอบมากใช่ไหมรองเท้าตัวเนี้ย ชอบเปล่า
ชอบ
ใครก็ห้ามเอาไปเนาะ กลัวรองเท้าหายใช่ป่ะลูก
ใช่
ดูสิ หลับตานอนซะ
แม่
จ๋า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 
แม่ แม่
จ๋า
แม่
จ๋า
แม่
จ๋า
แม่
แกล้งแม่เหรอ <laughs> เอารองเท้าไปเก็บไหม
แม่
จ๋า
แม่
อะไร
แม่
ว่าไงเหรอ
แม่ แม่
ว่าไงคะ ว่าไงคะ
แม่
แกล้งแม่อ่ะ เรียกแล้วก็ไม่พูดอ่ะ แกล้งแม่ใช่ไหม ใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วเรียกแม่ทำไมอ่ะ มารองเท้าเอาแม่เอาไปเก็บไว้ให้ก่อนนะ
ไม่เอา
งั้นลูกก็แค่วางไว้ข้างๆนี่มันสกปรกนะลูกใส่แล้วอะ วางไว้ข้างๆมา
ไม่
จะกอดไว้เหรอ ฮะ นอนไหม แม่ปิดไฟให้เอาไหม
ทำได้ดด
อะไรนะ
ทำได้ดด
ฮะ
ทำได้ดด
อะไร แม่ฟังไม่เข้าใจ อะไรนะลูก
ทำได้ดด ทำได้ดด พ่อแล้ว
พ่อมาแล้วอ่ะนอนซะหลับตาซะแกล้งหลับแล้วแกล้งหลับแล้ว